สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่สี่แล้วก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วของหนังสือที่ชื่อว่า เรื่องเล่าจากร่างกาย จริงๆแล้วช่วงท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับยังมีอีก สองสาม บทเลยที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าก็คงต้องขออนุญาตให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปอ่านกันเอาเองนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายการสืบพันธุ์แบบว่า ละเอียดมากเลยนะครับก็ถ้าเกิดเอามาเล่าเนี่ยมันอาจจะติดเดทไปหน่อยนะฮะ วันนี้ครับก็เลยจะมาขอพูดถึง บทสุดท้ายนะครับของหนังสือเลยที่ชื่อว่าบทส่งท้ายนะครับที่คุณหมอเอลเนี่ยได้สรุป เนื้อหาทั้งเล่มเนี่ย มาไว้แบบเป็นไทม์ไลน์ให้ฟังแบบรวดเดียวเลยนะครับ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่เรื่องของคุณชาลส์ดาร์วินนะครับ ที่เป็นผู้อธิบายการ วิวัฒนาการนะครับของสิ่งมีชีวิตเนี่ยด้วยกลไกการคัดเลือกตามธรรมชาตินะครับ กลไกเนี้ยก็จะมี หลักการอยู่หลักๆอยู่ด้วยกันเนี่ยสามข้อก็คือข้อแรกครับก็คือ มีความหลากหลายที่ทำให้เกิดความได้เปรียบกัน แล้วก็เกิดความเสียเปรียบด้วยนะครับ ในแง่ของการที่จะส่งต่อพันธุกรรมนะครับ แล้วก็ข้อที่สองครับก็คือ ลักษณะที่แตกต่างนั้นเนี่ย มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ จากทั้งสองข้อแรกนะครับก็เลยทำให้เกิด ข้อที่สามขึ้นมาครับก็คือเกิดการ คัดเลือกลักษณะ ที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มากกว่าเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกลไกการคัดเลือกตามธรรมชาตินะครับที่หนังสือเล่มนี้ ย้ำมาโดยตลอดนะครับ ทีนี้สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับ มีความหลากหลายแล้วก็มีขนาดไม่เท่ากัน เจ้าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กเนี่ย เล็กกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มากๆเนี่ยครับ มันก็มีวิธีการที่จะเอาตัวรอดโดยการที่มันเนี่ยแอบเข้าไปอาศัย อยู่ในสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ครับเราเรียกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกนี้ครับว่าปรสิตนะครับก็คือมันเนี่ย ไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยเหมือนไปเกาะอยู่เฉยๆแล้วก็คอยแย่งอาหารจากสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้เจ้าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หรือถ้าเกิดเราพูดง่ายๆว่าคือเป็นเจ้าบ้านเนี่ยครับ ก็พยายามที่จะสู้ครับสู้ด้วยการสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมานะฮะ เหตุการณ์แบบนี้เองครับมันก็เลยทำให้เกิด การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศขึ้นมานะครับ ทำไมถึงต้องเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ ก็ก่อนหน้าที่จะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับ ก็คือเป็นการก๊อปปี้พันธุกรรมเนี่ยครับแล้วก็ส่งต่อไปเลยนะครับไม่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมเนี่ยเกิดขึ้นแต่ว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยมันจะทำให้ มีลูกได้ในปริมาณที่มากนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าพอมีปรสิตเกิดขึ้นเนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยก็พยายามที่จะหาทางต่อสู้โดยการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครับ เอ้ยโทษครับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับมันเป็นการคัดเลือก พันธุกรรมที่ดีนะครับที่เป็นลักษณะที่ดีนะครับแล้วก็ส่งต่อกันไปนะครับ ลักษณะที่ดีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าไดโนเสาร์เนี่ยครับในสมัยก่อนนะครับ มันตัวใหญ่มากนะครับทีนี้พอถึงยุคที่ อาจจะเกิดอุกกาบาตชนโลกหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วทำให้อาหารเนี่ยมันน้อยลง ไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่เนี่ยมันก็เลย อยู่ไม่ได้ก็เลยสูญพันธุ์ไปนะครับอันนี้เป็นการ ที่ขาดหายของพันธุกรรมที่ไม่ดีในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ วันหนึ่งครับ เมื่อป่าเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะฮะ ลิงที่เดินได้สองเท้าเนี่ย จึงเหมาะสมมากกว่านะครับ ที่จะเดินด้วย สี่เท้านะครับ ก็เลยทำให้ลิงเนี่ยลุกขึ้นมาเดินสองขานะครับและลิงที่เดินสองขาเนี่ยก็เลยส่งต่อพันธุกรรมได้ดีกว่านะครับ หลังจากที่เดินสองขามาแล้วนะครับ มือสองข้างเนี่ยก็เลยว่างนะครับ แล้วเจ้าลิงเดินสองขาเนี่ยครับก็ได้พัฒนามือที่ว่างเนี่ยไปทำงานอื่นๆนะครับ <coughs> ลิงเนี่ยครับ จะชนะสัตว์อื่นได้เนี่ย มันกำลังมันสู้ไม่ได้ถูกไหมครับตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือกันนะครับด้วยการทำงานเป็นทีม การจะทำงานเป็นทีมได้เนี่ย ก็ต้องใช้สมองนะครับใช้สติปัญญาเข้ามาช่วยนะครับ สมองครับพัฒนาได้จากอะไรนะครับพัฒนาได้จากการที่ มีพลังงานเหลือสะสมครับเพราะว่าสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานมากที่สุดเลยนะครับในสิ่งมีชีวิต วันหนึ่งเมื่อลิงเนี่ยครับ มีความสามารถในการใช้ไฟนะครับ มันเริ่มที่จะกินอาหารสุกพอมันกินอาหารสุกได้ปุ๊บเนี่ย การที่ระบบทางเดินอาหารเนี่ยครับ ก็เลยปรับตัวให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็ประหยัดพลังงานครับ ก็เลยเหลือพลังงานมาพัฒนาสมองได้มากขึ้นนะครับ เรื่องถัดมานะครับก็คือในยุคหินเนี่ย เพศเมียนะครับหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็คือตัวเมียเนี่ยเป็นตัวที่เลี้ยงลูกตัวเดียวเนี่ยครับ มีชีวิตรอดอยู่ได้ยากในธรรมชาตินะครับ พ่อที่ดีในยุคนั้นเนี่ย นะครับก็เลยต้อง มีสามคุณสมบัติครับก็คือหนึ่ง มีภูมิคุ้มกันเนี่ยที่ดี สองมีทรัพยากรหรืออาหารหรือสามารถหาอาหารได้เก่งนะครับสาม ก็คือช่วยดูแลแล้วก็ช่วยหาอาหารให้ลูกนะครับลูกถึงจะรอดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสามลักษณะที่ดีของเพศผู้หรือว่าพ่อนะครับถ้าเราพูดถึงในมุมมองของมนุษย์นะฮะ ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยครับ ก็เลยถูกวิวัฒนาการให้มีอารมณ์ทางเพศเนี่ยที่ซับซ้อนกว่าผู้ชายนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่ทำให้รู้ได้ว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจต่อผู้หญิงและใส่ใจต่อความต้องการของผู้หญิงเนี่ยมากกว่านะครับ ข้ามมาที่ฝั่งของผู้ชายบ้างนะครับ การจะเลือกคู่นะครับที่มีลูกได้มากเนี่ยก็คือ ต้องเลือกผู้หญิงที่มีอายุน้อยนะครับโดยดูได้จากภายนอกที่ผิวเนี่ยใส แล้วก็ต้องมีไขมันสะสมมากเพียงพอนะครับ โดยดูได้จาก หน้าอกนะครับเอวแล้วก็สะโพก นะฮะ ส่วนผู้ชายที่ช่วยเลี้ยงลูกเนี่ยครับ มันกลับกลายเป็นลักษณะที่ดูขัดแย้งกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ย สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้มากกว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เองครับเป็นสาเหตุของการมีชู้ในมนุษย์นะฮะ ฝั่งผู้หญิงครับ ก็เลยมีการปกป้องการมีชู้ของผู้ชายเนี่ยผ่านการหึงหวง โดยความหึงในผู้หญิงเนี่ยครับ จะหึงนะครับในเรื่องของความรัก แล้วก็ความใส่ใจเนี่ยมากกว่าความหึงในด้านร่างกาย ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับผู้ชายครับ นั่นเป็นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย ต้องปกป้องทรัพยากรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดการที่ถูกทิ้งในยุคหินเนี่ย อาจจะเทียบเท่ากับจะต้องตายนะครับด้วยกันทั้งแม่แล้วก็ลูกเลยนะครับ และเพราะคุณสมบัตินะครับของพ่อที่ดีเนี่ยก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีใช่ไหมครับมีทรัพยากรแล้วก็ช่วยเลี้ยงลูกเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมาพร้อมๆกันในคนคนเดียวหรอกนะครับ การมีชู้ในฝั่งผู้หญิงเนี่ย จึงแตกต่างจากฝั่งของผู้ชายครับก็คือผู้หญิงเนี่ยอาจจะเลือกตอนแรกเนี่ยครับจับคู่กับผู้ชายที่มีทรัพยากรมาก แล้วอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยครับ ก็ไปมีชู้กับผู้ชายที่มี ลักษณะทางพันธุกรรมที่ดี หรือเลือกที่จะมีชู้เนี่ยเพราะว่าไม่มั่นใจถึงความสัมพันธ์รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มจะไม่มั่นคงนะครับ จากทั้งหมดเลยที่ได้ไล่เรียงมาเนี่ยครับ เราก็อาจจะสรุปได้ว่าร่างกายของเราในปัจจุบันนี้มีความเหมาะสมในการที่จะอยู่อาศัยในยุคหินมากกว่า แต่เป็นเพราะว่าในช่วงเวลาแค่สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วจนเกินไป มันจึงทำให้เราเนี่ยเหมือนกับกลายเป็นมนุษย์ยุคหินที่เดินหลงเข้ามาอาศัยอยู่ในป่าคอนกรีตเนี่ยมากกว่านะครับ กระบวนการวิวัฒนาการเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่เหมาะสมกับการที่สภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างช้าๆเช่นกัน นั่นเองครับทำให้หลายๆระบบในร่างกายของเราเนี่ย ทำงานได้ ไม่เหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของระบบ ฉุกเฉินนะครับหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าความเครียดก็ได้นะครับ ที่ระบบเหล่านี้มันเคยมีไว้เพื่อสำหรับเตรียมร่างกายเนี่ยให้พร้อม สำหรับวิ่งหนีสิงโตหรือสัตว์ใดๆก็ตามที่มันจะมาล่าเรานะครับมากินเรา แต่แล้วมันเนี่ยกลับเป็นผลร้ายในปัจจุบันครับ เนื่องจากเจ้าระบบฉุกเฉินเนี่ยมันถูกเรียกใช้บ่อยแล้วก็ถูกเรียกใช้เป็นระยะเวลาเนี่ยยาวนานจนเกินไป จากความเครียด นั่นเองครับทำให้ต้นทุนในการใช้ระบบฉุกเฉินเนี่ย ที่จริงๆแล้วมันต้องทำการหยุดการทำงานของระบบอื่นๆ มันไม่คุ้มค่าอีกต่อไป ถ้ามองกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยครับยังไงมันก็คุ้มเพราะว่าเจ้าระบบฉุกเฉินเนี่ยมันทำให้เรารอดตายนะครับแต่ถ้า บวกลบกันแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่คุ้มเลยนะฮะ ในธรรมชาติครับ หลายๆระบบการทำงานเนี่ยทำงานในลักษณะของการประหยัด แต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็มีการนำกลับมาใช้ซ้ำ นั่นน่ะไม่ใช่เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยฉลาดนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าธรรมชาติเนี่ย มันไม่เคยมีความลังเลเลยที่จะคิดนอกกรอบเดิมๆ ธรรมชาติเนี่ยมีการทดลองระบบที่ฉลาดแล้วก็ไม่ฉลาดอย่างต่อเนื่อง ระบบไหนที่ดีไม่พอเนี่ย ก็จะถูกกลไกการคัดเลือกตามธรรมชาติเนี่ยคัดทิ้งออกไป และเมื่อเวลาผ่านไปนานถึง สามพัน กว่าล้านปีเนี่ยครับ ระบบที่เหลือรอดอยู่จึงดีแต่ว่าดีแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น แม้ระบบพวกนี้มันจะไม่ดีที่สุดก็ตามนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นการจบนะครับเนื้อหาของหนังสือที่ชื่อว่าเรื่องเล่าจากร่างกายนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยครับมันจะมีหนังสือที่เป็นภาคต่อด้วยนะครับชื่อว่าเหตุผลของธรรมชาติครับแต่ตอนนี้ยังขาดตลาดอยู่นะครับ ก็หลังจากอ่านจบแล้วก็เล่าให้ฟังสี่ตอนแล้วเนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ย หรือว่าวิชาชีวะเนี่ยมันจะสนุกขนาดนี้นะครับเมื่อก่อนตอนเรียนมัธยมเนี่ยไม่เคยรู้สึกชอบเลยนะครับ หนังสือเนี่ยครับก็จะเน้นๆเลยนะครับเล่มนี้ในเรื่องของการคัดเลือกตามธรรมชาติครับว่าทำไม ลักษณะแบบนี้มันถึงถูกคัดเลือกมานะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักเลยของหนังสือเล่มนี้ซึ่ง บางทีมันก็ดูไม่ make sense นะครับแต่หนังสือเนี่ยหรือคุณหมอเอลเนี่ยครับก็ได้เล่านะครับวิธีการในการทำงานของมันเนี่ยให้เราเข้าใจอย่างง่ายๆเลยแล้วก็เรื่องของความเครียดครับว่าทำไมเนี่ยมันถึงส่งผลต่อร่างกายนะครับ โอเคครับก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับช่องอ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์นะครับตอนนี้มีใน YouTube แล้วด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับฟังนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเรื่องเล่าของร่างกายนะครับสี่ตอนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกับหนังสือเล่มใหม่สำหรับ อี พี นี้นะครับสวัสดีครับ